สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management กลับมารีวิวบ้านสวยในจังหวัดระยองกันอีกครั้งแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวหลังกำลังดีเลยค่ะ ในโครงการหมู่บ้านโพแลนด์สองค่ะ ซึ่งโครงการนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะคุณผู้ชมที่อยู่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า โรงพยาบาลและก็สถานศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า CK PlaZa ค่ะ Tesco Lotus Big C ค่ะ รวมไปจนถึงนะคะอยู่ใกล้กับอบตปลวกแดงค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลด้วยละค่ะ โรงพยาบาลปลวกแดง อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมค่ะ เรียกว่าครบครันนะคะกับการใช้ชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ภายในโครงการเองนะคะก็ยังมีร้านสะดวกซื้อด้านในโครงการด้วย เอาเลยค่ะ แล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะด้านในตัวบ้านว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยิ้มก็พามาถึงด้านหน้าของบ้านเลขที่ สามเจ็ดเจ็ดทับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ สามารถจอดรถด้านหน้าได้ หนึ่ง คัน กับขนาดพื้นที่ สี่สิบสองจุดแปด ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะคุณผู้ชม มีพื้นที่รอบๆของตัวบ้าน สามารถที่จะใช้ทำกิจกรรมภายในครอบครัว ตั้งโต๊ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมรับประทานอาหารก็ได้ หรือว่าจะใช้ทำสวนสวยก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมพร้อมแล้วตามยิ้มมาเลยค่ะ บริเวณชานด้านหน้าของตัวบ้านมีขนาดกว้างค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเป็นตู้เก็บรองเท้า หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะสำหรับมุมนั่งเล่นด้านหน้าก็ยังสามารถทำได้ค่ะ เดินเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ จะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง มีความลึกเข้าไปด้านในของตัวบ้านค่ะ สามารถจัดเป็นนะคะพื้นที่รับรองแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ กับการเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ อาทิเช่นโซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางของนะคะ หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ และความพิเศษของบ้านหลังนี้นั่นก็คือเขามีการดีไซน์นะคะเป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์อยู่รอบๆของตัวบ้านค่ะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความโปร่งโล่งและก็ไม่ดูแคบนะคะ ลึกเข้ามาค่ะด้านในของตัวบ้าน พื้นที่นี้คุณสามารถที่จะตั้งโต๊ะนะคะเป็นอีกหนึ่งห้องทำงาน หรือว่าอีกหนึ่งมุมห้องอดิเรกก็ได้ค่ะ อยากได้ความเป็นส่วนตัวคุณผู้ชมสามารถที่จะหาเป็น partition มากันก็ได้ หรือว่าจะตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร ก็สามารถที่จะวางได้ตั้งแต่ขนาด สี่ถึงหก ท่าน ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เดินแบบสบายๆค่ะ พื้นที่ถัดมาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ มีฉากกั้นพื้นที่ในการอาบน้ำและการแยกนะคะ พื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก รวมถึงสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ บริเวณห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ติดกับบริเวณห้องครัวนะคะ ซึ่งพื้นที่ครัวค่ะ เรามีการ built-in เคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานไว้บางส่วนแล้วค่ะ พื้นที่นี้สามารถใช้เป็นห้องครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลย และคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นรบกวนด้านในตัวบ้านค่ะ เพราะเรามีประตูนะคะที่จะปิดห้องครัวได้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ และนอกจากนี้นะพื้นที่นี้คุณผู้ชมยังสามารถที่จะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ กับขนาดสี่ท่าน และบริเวณห้องครัวเองค่ะ ยังมีการเชื่อมต่อไปยังด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากเพิ่มเติมพื้นที่ของตัวบ้านก็สามารถต่อเติมหลังคาเพิ่มได้ค่ะ และบริเวณด้านหลังเองค่ะ ยังสามารถเชื่อมไปยังรอบๆของตัวบ้าน เพื่อที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเดินชมสวนสวย หรือว่าเดินเล่นชมวิวรอบตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องนอนด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าและกระโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และความพิเศษของแต่ละห้องเนี่ยยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดรับลมเย็นๆด้านนอกของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ ห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะสำหรับห้องนี้มีขนาดกว้างพอๆกับห้อง Master Bedroom เลยล่ะค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยทีเดียว รวมถึงมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมระบายอากาศได้ดี สามารถที่จะชมสวนสวยบริเวณรอบๆตัวบ้านได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านโพธิ์แลนด์ เริ่มต้นที่หน้า CK PlaZa จากนั้นเลี้ยวขวาไปทางถนนเทศบาลพัฒนา ขับต่อไปอีก ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยคลองกลำสี่ ขับต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
ถูกใจกันไหมล่ะคะคุณผู้ชมกับบ้านสวยหลังนี้ในโครงการโพแลนด์สองค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากนัดชมสถานที่จริงสามารถติดต่อมาหาเราได้ ทางช่องทาง Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางน้องใหม่แจมอยากมีบ้านค่ะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวและอาคารพาณิชย์ค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ